และนี่คือรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ รหัสพนักงาน 002727126 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เก่งกี้จะพาชมนะคะสำหรับคันนี้เดิมๆแล้วค่ะจำได้ไหมเอ่ยว่าน้องเป็นรุ่นอะไร Everest 10 นะคะ รุ่นนี้เป็น Everest 10 ค่ะ ที่มาพร้อมกับขับ 2 Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร และแอบบอกนิดนึงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาพิเศษเลยค่ะ จาก 1,397,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,249,000 บาทเท่านั้น แต่วันนี้พิเศษค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องแปลงโฉมนะคะ จาก Everest 10 เป็น Everest Sport นั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมวันนี้นะคะ น้องเป็นสีพิเศษนะคะ ราคาตัวรถจะบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ แต่วันนี้รูปแบบการตกแต่งบอกแล้วค่ะว่าแปลงโฉมจาก Everest 10 เป็น Everest Sport เริ่มจากชิ้นแรกเลย กระจังหน้าค่ะที่นำของ Everest Sport มาใส่นะคะ กระจังหน้าก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย และมาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford สวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้ค่ะเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้แบบนี้จากโรงงานค่ะ แล้วก็นี่ค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ชายกันชนด้านหน้าค่ะ ทำการแรปนะคะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดให้ค่ะ เพื่อให้เหมือน Everest Sport ที่สุดเลย ก็จากขอบเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะล้อค่ะ ล้อวันนี้ก็ทำการเปลี่ยนของเอาของ Everest Sport มาใส่อีกเช่นกัน แม็กขนาดรอบวงคือ 20 นิ้ว แม็กเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ที่มาจากโรงงานซีรีส์ยางจะเป็น 255 55 R 20 ค่ะ แล้วก็แก้มข้างเดิมเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ก็ทำการ wrap นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย มาพร้อมครีบระบายความร้อนจากโรงงาน กระจกมองข้างเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถ วันนี้ก็ใส่ตัวครอบกระจกไปนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้ ราวหลังคาค่ะ เป็นแบบแนบนะคะ สีดำอันนี้ก็มีมาให้จากโรงงานเลย ความเข้มของฟิล์มบานหน้าและรอบคัน ลูกค้าชอบกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมเป็นเบ้ารองมือเปิดแบบฟิล์มใสนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลย รวมถึงวันนี้ทำการใส่ตัวครอบนะคะ มือจับ ตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ใส่ข้อมือจับไปแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัว Smart Keyless นะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ค่ะที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับ Ford Everest ค่ะ นั่นก็คือช่วงล่างนั่นเอง ช่วงล่างตัวนี้น้องเป็นแบบวัดลิงก์นั่นเองนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Ford Everest เลย นี่เลยจำได้ไหมเอ่ย ไฟท้ายเดิมนะคะ จากโรงงานสำหรับ Everest 10 นะคะ เดิมแล้วน้องเป็นเพียงแค่ LED นะคะ แต่วันนี้ทำการเปลี่ยนเนรมิตให้น้องเป็น LED Signature แบบนี้เลยค่ะ มีอะคริลิกนะคะ สีโครเมียมที่คาดท้ายแบบนี้นะคะนำมาใส่ แล้วก็กล้องถอยหลังค่ะ ตัวนี้มีมาจากโรงงานค่ะ รวมถึงกับเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดที่มีมาให้จากโรงงาน ไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นกันค่ะ บอกเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ Everest 10 นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วตอนนี้ แจ้งกันอีกครั้งสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นลดราคาตัวรถพิเศษค่ะ 1,397,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,249,000 บาทเท่านั้น ยังไงแล้วฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามที่ช่องนะคะโปรโมชั่นฟอร์ด by เก่งกี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ และสามารถโทรมาสอบถามนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย โทรหรือ add ไลน์แอดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย